ด่านใหม่ก็มาแล้วนะครับ ด่านใหม่ ที่ไม่ใช่ด่านเก่า ไอ้นี่ไง เราต้องมาเคลียร์นะครับ ต้องมาเคลียร์ <laughs> มันมาก็ต้องมาเคลียร์นะครับ ต้องเล่นนั่นเอง มาเล่นเลยเล่นเลย โอเค ทีมไม่ละ ไม่ต้องเปลี่ยนทีมอะ เปลี่ยนทำไมล่ะ ไม่ชอบการเปลี่ยนทีม <laughs> อะไรวะ เอ้ย มาแล้ว 2B 2B จัง อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ <laughs> จะว่าเล็กน้อยดีไหม เพราะเขาคุยกันทั้งวันเลยนะครับนะ คุยกันดังมากนะครับ เฮ้ย A2 อย่างเท่ A2 นี่ของจริงนะครับ บอกเลย ไม่ธรรมดา ของจริงที่ไม่ใช่ธรรมดา ทีเดียวเชียว ด่านที่6กันหน่อยวัยรุ่น ด่านสุดท้าย ผมเล่นแค่มันเคลียร์นะครับ อย่างน้อยก็เก็บด่านที่มันไอแบบนี้หน่อย มันมาให้ฟาร์ม เล่นเป็นที่ระลึก เพราะมันจะไม่มาครั้งที่2นะครับ ก็เล่นไปงั้นแหละ ไม่มีหาอะไรหรอก <laughs> 9S เอ้ย A2 นี่ อุ้ย อย่างเท่อะ เจ๋งว่ะ โอ้ คนแถวนี้ดังว่ะ คนแถวนี้เขาดังนะครับนะ ไม่ใช่ไอดอลนะเว้ย <laughs> ไม่ใช่ไอดอลที่มาดังนะ มาตรงนี้อีกรอบ แถวนี้เล่นไปแล้ว ก็ต้องเป็นคนนี้ใช่ไหมวะ น่าจะคนนี้นะครับ ตรงนี้เป็น โอเค อาวุธ ไม่ใช่อาวุธดิ ของที่เขาให้เรานะครับ ของที่เขาให้เราที่ไม่ใช่เธอ ไม่น่ามีอะไรวะ อันที่สองนี่ มีอะไรไหม อันที่สอง อ๋อ มีตัวละคร มีตัวละคร สวย ไอตัวที่สาม ตัวละครเริ่มปรากฏ ใครนี่ เมินเลย เมินเลย โอเค 3อันผ่านไปแล้ว เริ่มที่ด่านแรกกันเลยนะครับ วัยรุ่น พันข้าวเหนียว ที่ไม่ใช่ข้าวเจ้า อาจจะมีเสียง สังภเวสี เล็กน้อย เสียงนกเสียงกานั่นแหละ สังภเวสี ไอ้ห่า ไอ้ห่า ตายไปซะ อยู่บนรถไฟ ช่างเดือดจริงๆ เดือดดาล ไม่เกรงใจใคร มา รีบๆเล่นนะมันจบ
分解
มาเลยไอตัวประกอบ มาเลย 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 นี่ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ โบราณสอนไว้ เอ้ยอะฮูยอะเอ้ย สวย กำลังเสริมมากำลังเสริมมา กูสู้กับโฮโลแกรมยังไงวะ สู้กับโฮโลแกรมอะ ดูมันทำดิ เอ้ย โอ้โห มันเปิดแรง เปิดแรง หลบสวย โฮโลแกรมภาคใต้ อุ้ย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  หมดหรือยังอะ แน่
障害物を排除。
กำลังเสริม กำลังเสริม เปิดปืนใหญ่ ซัดให้ครบทุกดอก กูโดนสอย กูโดนสอย ปืนกล ปืนกล โอ้เหี้ย โอ้ย แอมแมสซิเบิล แอมแมสซิเบิล สวย โอเค จบสักที
任務完了。指揮官、何点。
นกคือคู่อาฆาต นกสั่งเยอะจริงๆ นกกระเหว่า ไม่น่ามีหาแหละ ข้ามเถอะ โอเค มา EP จบแล้ว EP จบ ด่านสุดท้ายนั่นเอง จะเป็นยังไง ไอ้ด่านสุดท้ายมันจะยาวหรือเปล่า ยาวขนาดไหน ถึงขั้นขี้เกียจเล่นเลยไหม เร็วหน่อยพี่ เร็วหน่อย ผมเร่งรีบ ผมเร่งรีบ
はい、
เยือดเยื้อ อุ้ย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  ยิง ลบ สวย
分解する。
障害物を排除する。
มีคนมา <laughs> มีคนมา เงียบสักครู่ จบไหมจบไหม แน่ มีกองหนุน มีกองหนุน เอ้ย ลบ สวย กองหนุนมาแจม กองหนุนเหรอพี่ กองหนุนเหรอ ลบสวย เออ นั่นแหละ เอ้ย โอ้ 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 หลบสวย หลบสวย
破壊する。障害物を排除する。
ทำไม่ตาย เอ้ย อะไร
任務完了。指揮官、何点。
อีกา กันเด้ อีกาปืนกันเด้ มันดีด่านนี้มันดี ต่อไปคือนี่นะครับ การฟาร์มของมัน โอเค แต่งตัวฮัดรัดมากครับ
敵出現。
แต่งตัวรัดรูปมาก รัดรูปมากนะครับ ฮัดแล้วนะ <laughs> แต่งตัวจนฮัดนะบอกเลย แต่งธรรมดาก็ได้พี่เอ๋ย ไม่ต้องโอเวอร์ขนาดนั้น <laughs> เอ้ย A2 ปิดฉาก
大したことないな。
โอเค จบแค่นี้ สำหรับโปรเจกต์น้องคนนี้นะ ก็จบแล้วนะครับ คนต่อไปน่าจะเป็นคนนี้ สีม่วง แถวนี้เล่นแล้วนะครับ ต้องมาเล่นคนนี้เลยนะครับนะ คนสีม่วงเนี่ย โอเค ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ